ดกมากเลยครับโอ้โห เต็มต้นกันเลยทีเดียวครับมองขึ้นไปด้านบนครับ อือหือ นี่ครับ เยอะเลยครับต้นเดียวครับแต่ดกมาก สวัสดีกันทุกคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูนี่ครับ เจ้าของบ้านเขาเรียกว่าแอปเปิลอะไรนะแอปเปิลเวียดนามนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงเห็นโพสต์ลงใน Facebook บอกว่ามันสุกแล้วผมก็เลยเฮ้ยไม่เคยเห็นนะก็เลยแบบขออนุญาตเจ้าของบ้านนี่มาดูครับน้องมุ้ยครับอยู่ที่ บ้านลันแต้ครับ ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ พ่อของน้องได้ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ออกผลผลิตแล้วครับเนี่ย ถ้าเท่ากับผลแอปเปิลนะครับ รสชาติจะหวานเหมือนน้ำนมบางคนก็บอกว่าแอปเปิลน้ำนมนะครับ พาทุกคนได้มาดูกันต้นก็สูงอยู่ที่ประมาณ ระหว่าง ห้าถึง เจ็ดแปด เมตรนะครับดูครับโอ้โหดกเต็มต้นเลยครับนี่ครับ ไม่แน่ใจว่าแถวบ้านเราจะปลูกได้นะครับก็เลยแบบเออพอมาเห็นปุ๊บ เต็มต้นเลยทีเดียวมองไปด้านล่างครับเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กัน นี่ครับดกเต็มเลยนะครับ โอ้โหเยอะเลยครับ แอปเปิลเวียดนามหรือว่า แอปเปิลนมสดนะครับลูกเวลาสุกเนี่ยมันจะออก เอ่อสีเหลืองๆครับต้นนี้น้องบอกว่าอย่างนั้นแต่บางต้นก็จะเป็นแบบ ออกสีม่วงๆครับนี่ครับ อยากจะเห็นตอนสุกจังเลยครับเดี๋ยวจะพาทุกคนได้มาดูตอนสุกอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้พามาดูตอนที่มันยังดกๆอยู่นะครับเนี่ยเต็มต้นรากต้นเลยครับ ปลูกน่าจะอยู่ที่ประมาณสักห้าหกปีแล้วนะครับเนี่ย เยอะเลยครับโอ้โหมองขึ้นไปด้านบนครับ ใบกับลูกนี่พอๆกันเลยครับอืม อยากจะชิมครับทีแรกก็ว่าจะลองชิมลูกสุกอยู่แต่น้องบอกว่ามันยังไม่สุกนะครับ นี่ครับ ต้นนี้จะ ลูกจะดกเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าต้นใหญ่เต็มที่แล้ว นี่ครับดูลูกเขา นี่ครับถ้าเกิดว่าที่บ้านใครเคยเห็นที่บ้านใครเคยมีรสชาติเป็นอย่างไรก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับแต่สำหรับผมเราไม่เคยเจอครับก็เลยพาทุกคนได้มารีวิวดูกันเดี๋ยวจะไปดูอีกต้นหนึ่งครับต้นที่ ลูกที่มันสุกแล้วมันเป็นสีม่วงที่บ้านน้องจะมีสองต้นครับเห็นไหมครับข้างบนโอ้โห มองดูครับ คล้ายๆกับใบนี้คล้ายๆกับใบทุเรียนนะครับต้นดกมาก ลูกนี้ดกเต็มต้นเลย เดี๋ยวเราไปเดินดูอีกต้นหนึ่งครับที่อยู่บริเวณทางหลังบ้านนะครับ ต้นนี้ใหญ่ละ เดี๋ยวไปดู บริเวณต้นที่อยู่ข้างหลังบ้านกันครับ หลังบ้านหลังบ้านนี่ครับต้นนี้จะ มี ลูกแบบว่าไม่ดกเท่าไหร่แต่ก็สุกแล้วนะครับ สุกแล้วลูกที่สุกอยู่ด้านนู้นนะครับเห็นไหมครับ นี่ลูกนี้ลูกนี้นี่ครับ จอกสีม่วงๆคล้ายๆกับสวรสคล้ายๆกับมังคุดนะครับเห็นไหมครับ เป็นแบบนี้รสชาติน้องบอกว่าอร่อยหวานหวานเหมือนนมสดประมาณนั้นแหละนะครับ รสชาติแบบอ่อนละมุนว่างั้นนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองชิมนะครับ ตอนนี้ก็ มันไอ้ลูกที่สุกจริงๆนะไม่เหลือแล้วนะครับ เพราะว่าน้องก็กินหมดแล้ว เพราะว่ามันสุกแค่สองลูกวันนี้นะครับ ต้นนี้จะไม่ค่อยดกเท่าไหร่ครับ มีไม่มาก ก็รอดูแล้วกันนะครับ ว่าเมื่อ มันสุกแล้ว นะครับ เราจะลองชิมดูว่าเป็นยังไง เพื่อที่จะให้หลายๆคนได้ลองดู อืม มีแค่ลูกสองลูกครับต้นนี้ แต่ว่าไอ้ต้นที่อยู่ด้านหน้าบ้านที่เราได้เห็นเมื่อกี้โห ดกจริงๆครับ ย้อนกลับไปดูใหม่ครับ อายุในการปลูกก็อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษา ขึ้นอยู่กับการที่เราจะเอาใจใส่มันหน่อยนะครับ ไป ดูกัน นี่ครับต้นไฮไลท์ของเรา โอ้ เต็มต้นกันเลยทีเดียวครับดูเอาเองแล้วกันครับ เต็มเลย ข้างบนโอ้ เยอะเลยครับ Apple เวียดนามครับ <laughs> ราคาขายตามท้องตลาดที่เป็นต้นพันธุ์ก็อยู่ที่ประมาณต้นละร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอเคครับผมพามาดูผลไม้แปลกๆอีกหนึ่งชนิดครับที่ บ้านๆเราก็ปลูกได้นะครับ เต็มต้นเลยทีเดียว โอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ เพียบเลย